ทำอะไรอย่างเดียวอ่ะเวลาฟังนั่นฟังนี่มึงทำไม่ได้เว้ยมึงต้องติดติ๊กติ๊กไปเลยเว้ยมึงก็ต้องติ๊กความเป็นจริงดิวะ
แม้ว่างานจะยืดเยื้อแต่ฉันก็ไม่ได้มีปัญหาในการเอาใจใส่อันนี้ใช่เห็นไหมพอกูทำปุ๊บเขาไม่บอกจิตใจของฉันไม่วอกแวกเมื่อฉันควรต้องจดจ่อกับบางสิ่งบางอย่างจิตใจของกูไม่วอกแวกสั้นมันเป็นอะไรวะคนมาที่สั้นมันเป็นมันผิดตรงไหนเนี่ยเพื่อนเอากูถามดิ
ไม่มันไม่ได้ผิดตรงไหนกูไม่ได้ว่ามันผิดแต่กูแค่ให้มึงยอมรับ
ก็กูไม่ยอมรับเพราะกูไม่ได้พินไม่
มันไม่ได้ผิดเพราะว่าคนไทยก็สมาธิสั้นกี่เปอร์เซ็นต์อะหลายสิบอะ
ใช่คำหยาบ
มึงแน่ใจ
อันนั้นมันไม่เกี่ยวเลยอยู่แล้ว
เฮ้ยเข้าได้แล้วเว้ย ไปแล้ว
อ่า
ไปแล้วน้องไปแล้วเพื่อน
หมดประโยชน์แล้วเนี่ย
<laughs> เขาเรียกว่าหมดประโยชน์ก็เจอกัน
ไอ้กู
Sound muted. Hey, hey, wake up, wake up. Hey, wake sound
อยู่
ครับ
resumed.
กูมีเว็บทดสอบสมาธิสั้นลองทำให้คนดูดูไหม
คือ
เว็บทดสอบสมาธิสั้น
เอามาเลย
มา เดี๋ยวกูเอาให้
นักวิจัยเขาบอกว่าคนที่อยาก test อะคือคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไร80-20แล้วที่จะเป็นอะเพราะว่าแบบเหมือนยังไม่รู้ตัวเองว่าทำไมต้องไป test อะ
มึงเข้าลิงก์นี้อ่ะ
โอ้เมืองเป็นเฮียอะไรเนี่ยเข้าไม่ได้อีกแล้วเมืองเนี่ย
เข้าลิงก์นี้ test อ่ะ test อ่ะ test อ่ะ test เลย test เลย อ่ะ test ดิ
เขาอยู่ เว็บอะไรเนี่ย
เว็บทดสอบสมาธิ
เริ่มการทดสอบเลยเหรอ
แชร์มึงแชร์ display ก่อนดี
อ๋อโอเค อันเนี้ยใช่ไหม
อันนั้นแหละลองดู
กดชายเหรอ
กูไม่รู้มึงก็ทำดิ
คุณอายุเท่าไหร่
ปั๊บ
ดู
สมาธิ สมาธิต่อเนื่อง ฉันไม่ค่อยลืมสิ่งที่ฉันทำระหว่างทำงาน จิตใจของฉันไม่บอกวอกแวกจิตใจของฉันไม่วอกแวก เออ อันนี้กดอะไรอ่ะเพื่อน
อันนี้มันยิ่งกว่าสั้นอีกนะถ้ามึงทำไม่ได้อ่ะ
กดเขียวเหรอ เขียวคือเห็นด้วยอย่างยิ่ง อ๋อให้ไก่หมด ฉันสามารถมีสมาธิกับ
ไก่มาได้มับกลับมาได้ไหม มีสมาธิฉันมีสมาธิมีไหมสมาธิมีสมาธิไหม
งานต่างๆเป็นเวลาแน่ๆยังไงใช่
คือเอามาดู
ฉันไม่ค่อยลืมสิ่งที่ฉันทำงาน
ห้องน้ำ
ละ ใช่ แม่ว่างานจะยืดเยื้อ
เฮ้ยเฮ้ยอันบนสุดมึงไม่ใช่เว้ยอันบนสุดมึงฟังงานไม่ได้มึงเอาความเป็นจริงดิ
แต่ฉันก็ไม่ อะไรทำไมกูจะฟังไม่ได้กูฟังได้
มึงทำอะไรอย่างเดียวอ่ะเวลาฟังนั่นฟังนี่มึงทำไม่ได้เว้ยมึงต้องติดติ๊กติ๊กไปเลยเว้ยมึงก็ต้องติ๊กความเป็นจริงดิวะอันนี้มึงก็แบบมั่วหลอกตัวเองอ่ะเนี่ย
เนาะก็มึงให้กูทำ
ไม่ใช่ก็เอาแบบมันก็คือการทำไง แต่ว่าอันบนสุดอ่ะคือมึงแดงเลยเว้ย
อ๋อเหรอฉันไม่ค่อยอะไรวะกูงงว่ะ
คือมึงไม่ค่อยมีสมาธิต่างๆ เวลามึงทำอะไรนานๆอ่ะมึงทำไม่ได้ เออ
ฉันไม่ค่อยลืมสิ่งที่ฉันกำลังทำระหว่างงานใช่ แม้ว่างานยืดเยื้อ
ไม่ใช่เขียว ไม่ใช่เขียว อย่าหลอกตัวเอง
อะไร
มึงต้องอ่ะต่ออ่ะต่ออ่ะ
แม้ว่างานจะยืดเยื้อแต่ฉันก็ไม่ได้มีปัญหาในการเอาใจใส่ อันนี้ใช่
โอ้งั้นมันก็ไม่เป็นที่อะไรหรอกงั้นอะ
เห็นไหมพอกูทำปุ๊บเขาไม่บอก จิตใจของฉันไม่วอกแวกเมื่อฉันควรต้องจดจ่อกับบางสิ่งบางอย่าง จิตใจของกูไม่วอกแวก
ช่วงนี้กูไม่ค่อยได้มาดูสักเท่าไหร่
ฉันไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือซ้ำๆฉันไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือหรือบททวนข้อมูลซ้ำๆเพื่อความเข้าใจ อันนี้ต้องกูอ่านบ่อย ใช่
โอ้
เห็นไหม
เออมึงติ๊กไปเถอะงั้นมึงไม่เป็นก็ได้สมาธิมึงดี
เห็นไหมผมบอกแล้วเว้ยไอ้เหี้ยผมรู้เรื่องผมอ่านออกเขียนได้
มันไม่เกี่ยวกับการออกเขียนได้
เอาจริง ๆ กูอ่านออกเขียนได้ รู้ผมรู้อะไรคืออะไร แต่ผมไม่ได้มาที่สั้นมันเป็นอะไรวะคนมาที่สั้นมันเป็นมันผิดตรงไหนเนี่ยเพื่อนเอากูถามดิ
ไม่ผิดตรงไหนกูไม่ได้ว่ามันผิด แต่กูแค่เออให้มึงยอมรับ
ก็กูไม่ยอมรับเพราะกูไม่ได้พิน
เพราะว่าคนไทยก็สมาธิสั้นกี่เปอร์เซ็นต์อะหลายสิบอะ
ก็ผมไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดกันก็ผมไม่ได้สมาธิสั้นไงครับเพื่อน
ฉันปากห้อย เพราะฉันสมาธิสั้น
ครับ งั้นก็ดีแล้วครับโชคดีครับ
ครับครับ
โชคดีเนาะขอให้สมาธิไม่สั้น
ครับครับขอบคุณครับ
Sound muted.
ไปเถอะน้อง
ครับพี่
รอนานปะแม่ง FiveM มีหาวะ
พี่มีอาหารให้ผมไหมอะพี่
เรื่องอะไร
เออเลือกเจ็บ
ไอ้เหี้ย
กูไม่ค่อยได้มาดูสักเท่าไหร่คนดูมาฟ้องกูว่า
อ่ะ
มึงด่าโดเนท30อยากโดนมากใช่มาเอ้ยคุย
อยากโดนครับ อยากโดนครับ กินข้าวเลยมาน้องมา พี่พาไปเปลี่ยนไอ้น้องฮัลโหลแอนดอมไหม
เล่นครับเล่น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 วิ่งสอง
เฮ้ย
on ด้วยบอกเพื่อนเขา on ด้วยใครเข้าไม่ทันซวย
พวกตาฝาเนี่ยพวกบ้านฮิโรชินี่ว่าพวกกูฮิโรชิยูโนมันนิดพวกมึงอะปรสิต ใครจะกินปรสิตก็กลับมา
ไอ เตรียมตัวเปิด overlay ให้คิงดูด้วยนะ
พี่นิกไปไหนอะพี่
ทุกคนไปนั่งดูด้วยว่าพลาดอะไรอ่ะ
เออพี่กิตผมตั้งค่าในทวิตแล้วใช่ไหมตอนผม stream อ่ะ
ก็ใครใครใคร ฟังใครใครเปิดไม่ได้ไม่เป็นไรเอาคนที่เปิดได้ก่อนแล้วเดี๋ยวแต่ละคนก็ไป
โอเค
มันมีเปิดไม่ได้เลยเหรออัด
ช่วย
overlay อะ
ผมอัดนะแต่มันส่งไม่ได้อะทำเป็นไฟล์ก็มันไม่โหลด
มัน
อ่า
ไม่อันนี้มาถึงแชร์จอครับพี่อันเฟกมันแชร์จอได้
ก็ ไม่ไม่ไม่ถึงทุกคนอ่ะตอนเนี้ยคืออย่างแรกคือ
แหม่ม 30
ใหญ่เกินอะต้องทำไง
ต้องไปแก้ อ้าวเอาขออีกแป๊บนึง
ขอบคุณครับ
ทุกคนอ่ะไปเคลียร์ตัวเองเรื่องอัด overlay อะไรเพราะว่าเล่นเมือง FiveM อ่ะมันต้องมี overlay ย้อนหลังเพื่อแบบว่าเป็นหลักฐาน
พวกกูฮิโรชิโนมานิด
สมาธิ
แย้งหรือหลัก
พวกมึงอะ
สั้น
ฐานเวลามีเรื่อง
ปรสิตใครจะกินปรสิตก็ทักกูมาพวกกูฮิโรชิฮิโรชิ
มันต้องมีนะไม่ใช่แบบ มันต้องไปหาต้องไปแก้เองอ่ะแก้ตัวเองถามเพื่อนๆก็ได้หลังหลังไมค์เอา
ผมอัดเรียบร้อยแล้วแต่ไฟล์มันใหญ่เกินอะ
ครับ
ใจเข้าใจ
ไอ้
ไฟใหญ่ก็แชร์จอเอาพี่ไม่ต้องเอา
ต้อง
เดี๋ยว
ลงไดร์
ใช่ไฟใหญ่แชร์จอเอามันต้องส่ง
เดี๋ยว
กูถามจริงๆมึงรู้
เอาไม่ต้องส่งเหรอ
ใช่
ไรเบิลอายุ
ไม่ได้ส่งครับเขาให้แชร์
แค่แชร์จอ
สั้นยาอ่อน
จอ
ถามแม่มึงมา
เดี๋ยวหลังหลังหลังเนี่ยหลังไอ้ดอเสร็จแล้วไปแชร์จอแล้วดูข้อผิดพลาดแล้วมานั่งคุยกัน
รู้ว่าแม่มึงจะตายไปไหน
แต่ว่าส่วนของผมมาพี่กิตก็คือผมไป
สมาธิสั้น
ผม stream ใช่ไหมเวลาผมเล่นอ่ะแล้วทีเนี้ย ผมมันอัดจอไม่ได้ครับมันเป็นไรไม่รู้อ่ะผมก็เลย ตั้งค่า stream ว่า
เปิดย้อนหลังใน
ออก
stream ได้ไหม
สมาธิสั้น
เออนั่นแหละผมก็เลยเปิดย้อนหลังแต่มันคลิปไม่มีอ่ะ
โอ้เฮียเฮียจะเอาผมใช่ป่ะเฮียคือเฮียจะทดผมเลยนะเฮีย
ผมงงว่าตอนที่ผมลง
โอ้เฮีย
ว่า
stream ผมต้องกดคลิปคำว่าคลิปด้วย
จะทดผมเลยเหรอ
โอ้นิดนึงน้อง
ไหมอ่ะ
อ่าหาก่อนเลย
ธรรมดา
เออใช่ผมลองดู
เหมือนเดิมมา พวกกูฮิโรชิยูโนมานิดพวกในมึงอะปรสิตใครจะกินปรสิตก็บอกกูอะไรที่สั้นแม่มึงอะครับมันเป็นไรเนี่ยคุณดู
แป๊บนึงนะมีสี่แกงนั่งนะ
โอ้เป็นแชทเขียวอะ